<laughs> โอ้ ผมมาดีครับป๋า <laughs> ใครเนี่ยป๋าบัวหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ โอ้ดูปุ้งเกีย <laughs> โอ้ยรวมหมดแล้ว <laughs> นี่ครับ โอ้ยตาย อยู่กับแคทครับ อยู่กับป๋าบัว แคท 312D ครับ นี่ครับเก่านอก ทีมงานป๋านกครับ เก่านอก2 ปีครับ ปุงกีนี่ไปแล้ว ลุยงานไม่ได้หยุดเลยครับ งานเยอะป๋านก โซนบ้านกรวดนี่ต้องยกให้ทีมงานนี้เลยครับ งานเยอะครับ ไม่มีเวลาซ่อมปุ้งกีครับ งานเยอะจัด อยู่กับงานโยนทรายครับนี่ รถดำน่าจะวิ่งไม่ได้ครับ น่าจะเด้า เลยต้องตักเวียงครับ ทำงานคู่กันกับ 313B ครับ ของป๋านวมครับป๋านวมป๋านก จะทำงานคู่กันครับ นี่ครับต้นตำรับรถขุดของบ้านกรวดครับป๋านวมป๋านก เป็นเจ้าแรกๆครับที่เล่นรถขุด หรือว่าตักดินขายโซนบ้านกรวดครับ ป๋านกกับป๋านวมนี่ คนในบ้านกรวดรู้จักกันดีครับ ต้องการดินนี่ติดต่อได้เลยครับป๋านกป๋านวม โอ้ปุ้งกีใหญ่ครับ เจองานแบบนี้นี่สบายเลยครับ <laughs> ใหญ่เกินตัวครับปุ้งกี นี่แหละสาเหตุที่ทำให้สลักคลอนเร็วครับ สลัก ไปเร็วเพราะว่าปุ้งกีใหญ่ครับ นี่ ใหญ่เกินกำลัง FC บางท่านคงจะจำกันได้นะครับ วันที่ไปเอาครับ เอาเจ้าซุปเปอร์เกตไปขนมาจากบางนาครับคันนี้ PNP Professional <laughs> เก่านอก 100% ครับ ขายตามสภาพนะ โอ้ค่อนข้างที่จะมืดครับเพราะว่า ฝนทำท่าจะตกแล้วครับโซนบ้านกรวดครับมืดมาแล้ว นี่ครับฝั่งนี้เป็น 313B ครับ BCR หรือว่า130ตูดหม้อ ฝานวมนี่จะเปลือยสู้ฟัดครับฝั่งนี้ ระบายความร้อนครับ ป๋าบอกว่าถ้าใส่ปิดหมดนี่ มันจะร้อน แบบนี้นี่ช่วยระบายได้เยอะครับ วันก่อนนี่เห็นเอา6 ล้อลงมาครับถ้าจะยากดูแล้ว ป๋าสวัสดีครับ นี่ครับป๋านวมครับ <laughs> ขับเองแล้วครับเท่าแก่ โอ้ สุดจัดจริงๆครับ โอ้โยนไปนู่นเลย โอ้ ใช้เวลาพอสมควรครับ รถลงไม่ได้รถดำลงไม่ได้ ต้องใช้แมคโครเหวี่ยงเอาครับ ฝานวมนี่ใช้เอธรรมชาติครับ โอ้ มาแล้วครับซูมไลออน พี่ใหญ่มาช่วยแล้ว นี่ครับมาแล้วครับพี่ใหญ่ ZE 215E ครับ ซูมไลออน มีแถมท้ายด้วย ACE ด้วย <laughs> คันนี้จะประจำอยู่บ่อขยะเลยครับคันนี้ เป็นรถเช่าครับ โอ้สามคันครับ รวมพลังแข็งขัน <laughs> นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ